โอเค guys I'm so ready ฉันเริ่มละฉันพร้อมละโอเค วันนี้เรามีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูก่อนแล้วกันนะคะ ก็ตัวสมุดโน้ตนะคะสำหรับการดูรายชื่อคนในหอพักนะคะ อันนี้มีไม้บรรทัดเอาไว้ตีนะคะสำหรับคนที่ชอบยื่นมือเข้ามา ไขควงนี้ก็เอาไว้จิ้มนะคะ
ช่วงนี้จอยตังยังไม่ออกห้าร้อยห้าสิบห้า
หวีบางทีเราลูกค้าคืออาจจะผมไม่ได้สระหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะช่วยด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นในส่วนของสเปรย์น้ำแร่แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแอลกอฮอล์ด้วยในตัวนะคะกระดิ่งฉันมาด้วยนะคะ พร้อมหรือยังจริงๆเรามียาดมด้วยนะเพราะว่าบางทีเรากลัวมากนะคะ
นี่ยัวมานะ
กลัวหน้าตัวเองด้วยบางทีโอเค oh my god perfect แล้วนี่จะเป็นตาประทับในส่วนของนะคะ เป็นตัวตาประทับนะ
เออ
มาเริ่มเลยแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะเป็นธรรมดาก่อนแล้วกันนะโหมดเหรอ แคมเปญโหมดแล้วกัน อ่า ไม่อยากทำเลยอ่ะ เบื่อมากเลยอ่ะ จริงๆเอ่อสวัสดีนะคะ ค่ะ พอได้ค่ะ สบายดีค่ะ ขอบคุณนะคะ อย่าลืมมะม่วงกวนด้วยขอหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเอามาให้ด้วยนะ โอเค ค่ะ หนึ่งเก้าอือฮึค่ะค่ะ ก็ สวัสดีค่ะขอดูบัตรด้วยนะคะ
คิ้วหนาเชียว
ค่ะ โอเค ทุกคนเรามาดูบัตรพร้อมกันนะคะ ด็อกเตอร์ W นะคะ ด็อกเตอร์ W Afton นะคะ ทุกคนช่วยกันจำเลขด้วยนะ ทุกคนต้องโฟกัสด้วยนะคะ อย่าหลุดโฟกัสนะคะ ถึงเขาจะหล่อก็ตาม โอเค บัตรประจำตัวประชาชนยังไม่หมดอายุนะคะ อือฮึ
นั้นคิ้วหรือหนอนค่ะ
ค่ะ อันนี้บัตรนะคะ เก็บไปก่อนเลย ขอดูใบส่งตัวนิดนึงนะคะ อือฮึโอเค โอเค ห้องสามศูนย์หนึ่งนะคะ ห้องสามศูนย์หนึ่งปุ๊บ โอเค ถูกต้องนะคะ เป็นยังไงบ้างตัวเลข อ่ะ ตัวเลขกำลังดีเลยนะคะ แปดเก้าหกห้าหกสองหนึ่งสี่ แปดเก้าหกห้าหกสองหนึ่งสี่ หกห้าหกเจ็ดแปดเก้าหนึ่งสี่นะคะ น่าจะถูกแหละ โอเค อืม เป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรนะคะ อ๋อ คิวเป็นอะไรหรอ อ๋อ ไม่มั่นใจเหมือนกันค่ะ แต่ว่ารบกวนอันนี้ เดี๋ยว อันนี้เป็นแหนบนะคะ เดี๋ยวแถมให้ด้วย เพราะว่าในส่วนของตรงคิ้วอาจจะดูไม่ค่อย perfect เท่าไหร่นะคะ อ่ะหยุดแป๊บนึงนะคะอย่าเพิ่งไปนะขอคิดราคานิดหนึ่งนะคะ
คิ้วทีมทะเล
โอเคค่ะ ค่าแหนบนะคะ
คิ้วหรือหนอนห้าร้อยห้าสิบห้า
ทั้งหมด เก้า ล้านบาทนะคะ รบกวนสแกนจ่ายได้เลยข้างหน้านะคะ That's right โอเค ไปทุกคนพร้อมแล้วนะคะ ไปได้ยังอันนี้คือปล่อยปล่อยเลยนะทุกคน โอเคเรียบร้อย
A few moments later.
คุณพี่ไม่ยิ้มบ้างหรอคะห้าร้อยห้าสิบห้า
เออ สวัสดีค่ะ เออขออันนี้บัตรนะคะโอเค เอ่อป้าเมียนะคะ ป้าเมียสโตน โอเคค่ะ เอ่อ ขอทราบชื่อนิดนึงค่ะ ไปไหนมานะคะ ไป
ปากกี่ซีซี
ฉีดปากมา
โหปากจึ้งเนาะ
อีกแล้วเหรอคะ คือทุกครั้งที่เจอคือฉีดทุกวันเลยเหรอ Oh my goodness ฉีดปากมาอีกแล้วนะคะ อือฮึ โอเคค่ะ อืมอันนี้บัตรนะคะคุณพี่ โอเคค่ะ แล้วก็ขอดูเอ่อตัวใบเข้าหอพักด้วยค่ะ อันนี้บัตรสามสิบบาทไม่เอานะคะ ขอดูบัตรใบเข้าหอพักค่ะ
อันยองจ้า
อันนี้ใบรับรองแพทย์ไม่เอาค่ะ
นึกว่าฟิลเลอร์บวม
เป็นโรคจิตเวชด้วย
ปากละมุนบอกห้าร้อยห้าสิบห้า
ไม่เอานะคะ ขอดู อันนี้อะไรคะ บัตรสมาชิกกังนุมคลินิกเหรอคะ ไม่เอาค่ะ เป็นโรคเสพติดศัลยกรรมใช่ไหม ไม่เป็นไร เอาบัตรนะคะคุณพี่ เอาไหม อ๋อ ก็บอกแต่แรกดีๆก็จบใช่ไหม มาสิคะ เร็วๆ ไม่มี ส่งมาสิ อ๋อลืมดูใน list หรือเปล่า Oh my god อ่ะมีมีโอเค
เพลงเริ่มหลอนแล้วนะแม่
นิดหน่อยค่ะทุกคน คือคุณเมียเนี่ยเขาเป็นคุณครูด้วยนะคะ เป็นคุณครูนะคะ อันนี้คือคุณเมียนี่คือเป็นคุณครูสอนวิชา ภาษาอังกฤษเพื่อการหาผัวฝรั่งเหมือนเดิมเลยใช่ไหมคะ โอเคค่ะ จริงๆก็บอกว่าคือเขาเป็นคนสายฝอมากนะคะ แต่ว่าต้องดูก่อนว่า แล้วที่หน้าคือเป็นอะไรอะคะทำไมมันถึงเป็น อ๋อเป็นสิว อ๋อเหรอคะเอ่อแต้มนิดนึงไหมคะ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูช่วยนะทุกคนโอเคอือฮึค่ะ อือฮึ ค่ะ perfect นะคะ โอเคค่ะทุกคนค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ
ว้าวหน้าเนียนมาก
เอ่ม ค่าเจลแต้มสิวนะคะ แล้วก็ในส่วนของค่าน้ำหอมที่ฉีดให้ทั้งหมด ห้าสิบห้าล้านบาทค่ะ สามารถสแกนจ่ายได้นะคะ ผ่อนเป็นงวดได้งวดละ ห้าสิบล้านบาทนะคะ โอเค เชิญค่ะ เออ โอเค Oh my goodness ขอบัตรประจำตัวด้วยนะคะ พอดีว่าไม่เห็นในรายชื่อเลย โอเค โอเคค่ะ คุณมะเขือม่วงคะ อันนี้คือเอ่อไม่ชอบให้เรียกว่ามะเขือม่วง
เฮา
โอเคค่ะ
จมูกหรือลิ้น
คือมันไปโดนอะไรมา อ๋อไปประตูอ๋อ ทุกคนคุณโรมันนะคะ คุณโรมันสตีลสกายนะคะ list ก็เหมือนจะมีอ่ามีด้วย
ห้าสิบห้า
จริงๆ คือง่ายมากๆเลยนะคะ จริงๆ โอเค คือหนูไม่อยากจะแบบไอ้นี่ให้มันนึกออกปะคือมันจะเสียเวลาเกินไปอะไรเงี้ย อยู่ห้องหนึ่งศูนย์หนึ่งโอเค ชิลมากเลยทุกคนค่ะ อ่ะนี่นะคะ เดี๋ยวหนูขออนุญาตพับก่อนเลยนึงนะคะ
พี่อย่ามองแรงพี่
นะคะ เชิญได้เลยค่ะ คือวันแรกมันง่ายไปปะทำไมกันนะ เพลงก็คือค่าแรงขั้นต่ำเราต้องเยอะนะ ไม่งั้นฉันไม่มาจริงๆที่นี่คือโคตรจะน่ากลัว กูมีสเปรย์พริกไทยนะ มาสิ มาสิ เขาเป็นใครฮะ
คุณคือใครคะ ห้าร้อยห้าสิบห้า
แล้วคนที่เราปล่อยไปเมื่อกี้
หัวโล้นเชียว
แล้วคนที่เราปล่อยไปเมื่อกี้คือใครอ่ะ ทุกคน เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เอ๊ะ ไฟเหรอ ไฟเหรอ ไฟปะ ไฟปะ หืม แหม หนู หนูคิดจะมาทำอะไรคะ ฮะ หนูคิดจะมาทำอะไร ฮะ หนูคิดจะมาทำอะไรกับพี่
บวก
ฮะ หืม มานี่เลยนะคะ มานี่เลย ว้าย อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตตรวจนิดนึงนะคะ พอดีว่าจะได้รู้ว่า
ไม่ผ่าน
มัน มัน มันเป็นแบบ มันเป็นรูหรือเปล่าว่าเป็นไฝอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคะ
ไม่ผ่านอย่างแรง
ขอ ขอ ขอตรวจนิดนึงแล้วกันเนาะ Oh my goodness เมื่อกี้มันดูดไขควงเราเข้าไปเลยเหรอ
ห้ามเข้าไม่ผ่านผ่าน
หนูจะคิดมาทำอะไรอย่างนี้กับพี่ หนู หนูดูนี่ลูกนะ หนูดูนะ หนูคิดจะมาทำอะไรอย่างนี้กับพี่เหรอ ฮะ พี่ไม่ได้เป็นคนที่เพิ่งมาตรวจคนเข้าหอพักวันแรกนะคะ พี่ตรวจมานานแล้วนะคะหนู ฮัลโหล มาเลยด่วนนะ
เออ
มาดูกันสิคะว่าต่อไปจะเป็นใคร คือแบบมาจากไหน คือสามกันซ้อนเลยเหรอ คือซ้อนสามผิดกฎหมายมากๆ เอกสารถูกต้องนะคะ ครบถ้วนเลยค่ะ
ตาเขียวคลั่งเลย
หน้าตาก็ถูกด้วยค่ะ อันนี้นะคะ มะเขือม่วงที่สามแล้วนี่มันเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ย มะเขือม่วงละระบาดเหรอ เร็วๆเลยนะมาช่วยฉันด้วย
A few moments later.
คือ คือป้าคือเหมือนเอเลี่ยนอยู่แล้วโดยกำเนิดอะเข้าใจว่าคนเนี้ย อ๋อโอเค ขออุ๊ยหนูขอโทษนะคะคุณป้าหนูคิดว่าคุณป้าเป็นเอเลี่ยนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอโทษนะคะ โอเค คุณป้าอยู่ห้องสองศูนย์สามนะคะทุกคนค่ะโอเคคุณป้านะคะผมหยิกนะคะตาซ้ายเบี่ยงแล้วก็จมูกจะกลมแล้วก็จะยิ้มกว้าง โอเค ตาซ้ายเบี่ยงจมูกกลมยิ้มกว้างน่าจะถูกต้องนะอันนี้น่าจะถูกต้องนะ คือขอโทษนะคะจริงๆแล้วคือ คือมันมันเหลือมากๆเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบงงว่า อันนี้คือได้แปรงฟันบ้างหรือเปล่าล่ะค่ะ หนูเข้าใจทุกอย่างที่เป็นป้าแล้วค่ะ อันนี้ให้เรียกป้าหรือว่าลุงดีคะ อ๋อถนัดเป็นลุงซะมากกว่าใช่ไหมคะ แต่คุณป้าแต่งหญิงอ๋อเป็นลุงมาร์กาเร็ตอ๋อนะคะ alright โอเคค่ะ เชิญเลยนะคะ
A few minutes later.
เอ่อ สวัสดีค่ะ เอ่อขอดูใบส่งตัวด้วยนะคะโอเคค่ะคุณลุง เอ่อบัตรประจำตัวประชากีนะคะคุณแม็กเวลคุณแม็กคลอยเหรอคะโอเครัดบอยอันนี้น่าจะเป็นคุณพ่อของนักบินคนเมื่อกี้นะคะบอกไว้ก่อน
ขนตาจึ้งมาก
หมวกหมวกถูกต้องแล้วนะทุกคนค่ะจริงๆเขาต้องมีหมวกใส่อยู่แล้วนะคะบอกไว้ก่อนเพิ่งไปช้อปปิ้งมาห้องสามศูนย์สามเองทุกคนค่ะอุ้ยถูกอยู่แล้วแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยดูทรงแล้วมีหนวดจมูกใหญ่นะคะจมูกเหมือนลูกชายเลยแล้วก็มีขาวแผลด้วย ไหม ไหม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  สรุปว่าให้เขาไปไหมเนี่ย รอแป๊บหนึ่งค่ะกำลังปรึกษากับทางทีมงานก่อนนะคะ
แม่กินน้ำอะไรคะ
ทีมงานเป็นพันคนเลยนะให้เขาช่วยดูอยู่ค่ะทางเรามาตรการแน่นหนานะคะเราไม่ปล่อยให้ใครผิดเข้าไปอยู่แล้วค่ะ เพราะคุณเข้าไปคุณก็ไปกินคนนั้นคนนี้ โอเคค่ะคุณลุง โอเคเดี๋ยวหนูขออนุญาตเซ็นรายชื่อให้ก่อนละกันเนาะ นะคะโอเคค่ะ คุณเซรีน่าเนี่ย
อันนี้หุ่นไล่กาค่ะ ห้าสิบห้า
เก็บอาวุธไว้ก่อนนะ สักครู่นะคะ
โทรเลยค่ะ อืม
ฮะมันยังไม่ได้เหรอ เร็วสิวะ เร็วเร็วเร็ว หกเก้า เก้า เร็วเร็ว หลับสิ คุณเซเลน่าเหรอคะ มันมีคนปลอมเป็นคุณค่ะ อ๋อ แก แกนี่เองอะแก อย่าเข้ามานะ
Uh.
หนึ่งศูนย์สี่คนนี้มันเข้าไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ คนนี้มันเข้าไปแล้วอ่ะทุกคน
อันนี้คือไร
อ๋อ คนนี้ตัวจริง คนนี้ตัวจริง
มาทั้งพี่กับน้องเลย
คนนี้ตัวจริงแน่นอนเพราะว่าจมูกแหลม ขออภัยด้วยนะคะ คือพอดีว่าเมื่อกี้
คนนี้ยังไม่เข้า
มัน เมื่อกี้พอขึ้นไปมันเหมือนมีคนปลอมเป็นคุณเลยอะค่ะ
อ้าวแล้วคนเมื่อกี้
อะไรนะคะ จะปลอมได้ยังไงสวยขนาดนี้ คุณคะ จริงๆแล้วคุณก็ไม่ได้สวยหรอกนะคะ แต่ว่าเขาปลอมได้จริงๆค่ะ ฉันอยากให้คุณเชื่อใจฉันสักครั้งนึงได้ไหม อะไรนะคะ ไม่เชื่อใจ คุณคะจะพูดจริงๆนะคะ คือเขาปลอมเป็นคุณนะ อะไรนะ คุณด่าฉันว่าอีแก่เหรอคะ อ๋อ คิดว่าตัวเองสวยมากสินะ แกรู้ไหมว่าแกกำลังเล่นกับใครอยู่ <laughs> แกกำลังเล่นกับคนที่
เม็ดเยอะนะ
มี power มากกว่าแก ฉันเป็นเจ้าของหอพักแห่งนี้
เขาโกรธแล้วห้าสิบห้า
ดังนั้นเนี่ยการที่แกพูดแบบนี้กับฉันเนี่ย แสดงว่าแก ไม่รู้ฤทธิ์ฉันแล้วสินะ <laughs> ดูนี่ว่าฉันทำอะไรแกได้ กลัวแล้วใช่ไหม ลงไปขอโทษฉันซะ แล้วฉันจะให้อภัยแก ใช่ ไหว้แบบนั้นแหละ โอเค ทีหลังอย่ามาหาเล่นกับฉันแล้วกันนะ ไม่อย่างนั้นแกจะต้องเจอแบบนี้แหละ จำไว้ด้วยแล้วกันนะ
ตอนนั้นยังบอกว่าโดนจ้างเลย
ฮึบ
Tomorrow.
รอพละ อ๋อ แกนี่เองอะศัตรูหัวใจฉันคนแรก เป็นยังไงบ้างล่ะจ๊ะ <laughs> หวังว่าแกคงจะสบายดีนะ ฉันรู้นะ ว่าแก แอบลักกินขโมยกินกับ แฟนเก่าฉัน ที่ชื่อมิลแมนยังไงล่ะจ๊ะ <laughs> ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะว่ายังไงเขาก็เป็นคนรักเก่า แกจะทำอะไรก็เรื่องของแกนะคะ
ทำไมตาเป็นอย่างนั้นคะ
จำเอาไว้ แป๊บหนึ่งนะ นางอยู่ไหนวะ สองศูนย์สี่เหรอคะ เป็นเชฟจริงๆด้วยทุกคน อันนี้เป็นเชฟกระทะเหล็กเหรอคะ เชฟกระเทยเหล็ก อ๋อ โอเค ฉันเข้าใจทุกอย่างที่เป็นคุณจริงๆนะคะ ตาขวาสีฟ้า โอเค ตาถูก ทุกอย่างถูก list รายชื่อ เฮ้ย list ไม่มีทุกคน list ไม่มีแบบนี้เราก็ต้องทำการโทรหาเพื่อเช็คเลยสิคะว่ามันจะเป็นยังไง โอเค หนึ่งสามสี่หก ไปค่ะ ดูซิว่ามันจะยังไงกันแน่ เออสวัสดีค่ะ พอดีว่า ฮะ แม่ยังไม่กลับบ้านเหรอ โอเค โอเค เออ เออ แสดงว่า โทษนะคะ อันนี้
ตาถูกแล้วนะ
คือฉันอยากให้คุณแบบว่าช่วยอบรมนิสัยลูกสาวคุณนิดนึงอะค่ะ ลูกสาวคุณเป็นคนที่พูดจาหยาบคายมากๆเลยอะไรเงี้ย แล้วนี่คือไม่ชอบเลย ได้ไหมคะ อะไรนะคะ ขอ ขออาวุธด้วย อ๋อ จะ อ๋อ จะไปตีลูกสาวเหรอคะ เอ่อ นี่พอได้ไหมคะ ฝากเอาให้ เอาให้ถึงที่ เอาให้แบบว่าครั้งเดียวจอดเลยนะคะ สมองตรงนี้ค่ะ แทงเข้าไปเลยลึกๆ จอดเลย ไม่เจ็บ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ เจอกันค่ะ นั่นแหละค่ะ เรื่องจริงนะคะ ไม่ชอบเลยคนที่แบบไม่มีมารยาทแล้วแบบไม่ยอมวางหูอ่ะ เราจะ เราจะเป็นอะไรไหมอะทุกคน เออ มึงเข้าไป เรารู้แน่ๆว่าเราต้องตายอ่ะ
ชีวิตติดชิล ห้าสิบห้า
มึงไป ยังไงเราก็ตายแน่ๆอ่ะเราจะสู้มันยังไงดี
โอ้ยนอ ห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
มึงมาจากไหนเนี่ย โอเคมันอาจจะมีอะไรเกิดขึ้นก็ได้ทุกคน
Uh.
อันนี้คือหนวดมูแมลง
เดี๋ยวทำบุญไปให้นะคะ เอาใหม่ๆ
แต่วันที่เจ็ดเราจะเป็นยังไงอะหมาปัก
ป่าคะป่าคะ
หมาปัก สองศูนย์หนึ่ง โอเค น่าจะถูกต้องนะคะเขาจะใส่หมวกตลอดเวลานะคะแล้วก็ที่สำคัญคือหนวดเขาจะเป็นแบบนี้ จมูกเขาก็ น่าจะถูกทุกอย่างนะทุกคนคนนี้ให้ผ่านไปแล้วกันนะดีไหมโทรหาก่อนดีกว่าทุกคน ฉันว่าโทรหาก่อนดีกว่านี่ไง ห้าหนึ่งสองสาม โอเคห้า หนึ่ง สอง สาม โอเค คุณกอเรียคะพอดีว่า
ไม่หล่อไม่ให้อภัย
สามีคุณโอเคค่ะกำลังขึ้นไปค่ะโอเค โอเค สามีคุณกำลังขึ้นไปนะคะขอถามนิดนึงนะคะว่าทำไมถึงไม่มีใบในใบรายชื่อ ใช่ค่ะ โอเค งั้นฉันให้คุณไปก็ได้ค่ะไป ไปก่อนแล้วกันนะทุกคน อืม ทำไมคุณลุงหน้าดูเด็กลงลงปะหรืออะไรอ่ะ เออ คุณลุงคะไม่มีทั้งบัตรประจำตัวทั้ง ใช่ค่ะ คุณลุงคะรูปร่างหน้าตาคุณลุงมันเปลี่ยนไปจริงๆนะคะหนูขออนุญาตลองดูนิดนึงนะคะเพราะว่ามันไม่เหมือนเนี่ยค่ะคุณลุงลุงดูจะเป็นอะไรที่แบบว่าดูเด็กเกินไปหรือเปล่าคะหนูขอถามนิดนึงได้ไหม ฉันจะกินเลือดของแก โหคนทำไมมันถึงเป็นแบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น
อันนี้แฟนหนูเอง ไม่เปิดจ้าน่ากลัวจ้า
มาเลย ด่วนเลย เร็วๆช่วยฉันด้วย ไม่ไหว โอเค ฉันว่าฉันจะไม่รอดซะแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องของ yaisong ด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปค่ะ